สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความหวังพระ 40 ล้าน ความหวังสุดท้าย นิกกี้ ลั่นหมดตัว เอาพระสมเด็จ 40 ล้าน ไปให้ ป๋อง สุพรรณ 80 ล้านถึงไหม ลั่น บ้านโดนโกง ความหวังสุดท้ายครอบครัว นิกกี้ ลั่น หมดตัวเอาพระสมเด็จ 40 ล้าน มรดกตา ไปให้ ป๋อง สุพรรณตีราคาถึงบ้าน นิกกี้ณฉัตรเผยคลิป เอาพระสมเด็จ 40 ล้านของแม่ ไปให้เซียนพระรุ่นใหญ่ ป๋อง สุพรรณตีราคาถึงบ้าน พร้อมข้อความว่า นิกกี้หมดตัว เอาพระสมเด็จมรดกจากตาไปปล่อย โดยนิกกี้มาที่บ้านแม่พร้อมเผยว่า แม่ผมมีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่ง เขาพูดเสมอว่าถ้าเราอดอยากของชิ้นนี้จะสามารถปล่อยได้ มีมูลค่าอย่างต่ำๆ 40-50 ล้าน แม่มีพระหลายองค์ได้มาจากตา แล้วตาได้พระองค์นี้มาจากเจ้าอาวาส พระ 70-80 ปี เขาบอกมีมูลค่า 40-50 ล้าน ผมกับเมาส์ณัชชา เคยมาขอดูพระ แต่แม่ไม่เคยให้ดูเลย เพราะกลัวผมเอาไปปล่อยเช่า วันนี้จะได้รู้กันว่า พระองค์ละ 40 ล้านของแม่จริงไหม เลยให้โกบอยนัดพี่ป๋อง สุพรรณ เซียนพระดังที่ไม่มีใครไม่รู้จัก แล้วเอาพระของแม่ไปให้เขาดูถึงบ้านเลย พร้อมเปิดตัวคุณแม่สวรักษ์ ณ นคร เจ้าของวลีไม่ถึง 80 ล้านไม่ขาย แม่โชว์พระในคอ พร้อมบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังกับหลวงปู่ทวด และพ่อท่านคล้าย พระสมเด็จเขาบอก 80 ล้าน ถ้าองค์แท้100 ล้านเลย แต่เขาไม่ขาย ไปค้นข้อมูลดู ก่อนไปบ้านป๋อง สุพรรณ เปิดกรุพระเครื่องดังในกรอบทองกรอบเพชรสวยงามมาก ราคาแพงอยู่ที่ความสวยและพิมพ์นิยม ตรงที่โชว์แพงสุดคือ หลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงไก่หางพวง รองลงมาจะเป็นพิมพ์ไก่หางรวม จริงๆจะยึดที่พิมพ์หนุมานและทรงครุฑ เดี๋ยวนี้ไม่เน้นขาย ออกรายการไปไม่ต้องมาซื้อผม เน้นให้ความรู้ แต่รับเช่า เปิดสถาบันรับรองวัตถุมงคลประเทศไทย ที่เช่าแพงๆก็ 20 กว่าล้าน 10 กว่าล้าน ความสามารถคนเราไม่เท่ากัน แพงสุดตอนนี้ สมเด็จวัดระฆัง ใครก็บอกมีได้ แต่ของจริงหรือเปล่า ตอนนี้คนต่างประเทศสนใจเยอะมาซื้อหลวงพ่อปานกับสมเด็จวัดปากน้ำ นิกกี้บอกว่าวันนี้มาหาพี่ป๋อง เพราะที่บ้านผมโดนโกง ความหวังสุดท้ายในชีวิต แม่บอกผมว่า พระเขา 80 ล้าน เขาห่วงมาก เก็บไว้ในเซฟ ขอพี่ป๋องเอาตรงๆ อยากรู้ให้หงายกันไปเลย นิกกี้ประกาศถ้าของแท้ 80 ล้าน จะซื้อที่บ้านป๋องสุพรรณให้หมด ป๋องตรวจพระสามองค์ของแม่นิกกี้ พระสมเด็จวัดระฆัง หลวงปู่ทวด และพ่อท่านคล้าย แม่นิกกี้เล่าความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อท่านคล้าย พ่อคุณตานิกกี้ เป็นป่าไม้จังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อไปส่งหลวงพ่อท่านคล้าย ตอนยังมีชีวิตรถคว่ำคิดว่าเจ็บกันแล้ว ทั้งพระทั้งคนไม่เป็นอะไรเลย แล้วรถจิ๊บคันนั้นหวยออกเลย 736 พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์องค์จริงด้วย ก่อนให้ป๋องสุพรรณฟันธงชัดๆว่า พระสมเด็จแท้ไหม 80 ล้านจริงไหม ถ้าแท้แม่จะให้ลูก3คน ดูทีละองค์เลย หลวงพ่อท่านคล้าย แท้ปี 2536 เนื้อทองคำ อยู่ที่ราคาทองคำ องค์นี้หลักหมื่นหลายๆหมื่น หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำ มีเหงื่อเข้าเลยเป็นสนิมเขียว ราคาหลักแสน สวยๆก็300,000 ก่อนมาถึงไฮไลท์ส่องอีกรอบบอกว่า พระสมเด็จเป็นพระแท้ แต่ไม่ใช่ไม่ถึงยุคสมเด็จโต เป็นเกจิอาจารย์รุ่นหลังๆสร้าง อันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์ งานนี้เงื้อมหงายไหม นิกกี้ถามว่าราคาเท่าไหร่ ป๋องบอกว่าแบบนี้ไม่มีราคาประเมินไม่ได้ เพราะพระไม่ใช่บางขุนพรหมวัดระฆังพิมพ์อะไรอย่างนี้ เขาบอกได้ แต่เป็นพระแท้ เป็นเกจิสร้าง ไม่ถึงยุคสมเด็จสร้าง ถามว่าหลักล้านได้ไหม แสนได้ไหม ป๋องตอบว่า เอาไว้ใช้ ด้านแม่นิกกี้บอกว่ารู้สึกดีสบายใจ เพราะดีทั้งนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ